สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 大家好 今日嚟炒ผัดกะเพรา 泰式กะเพรา วันนี้จะผัดกะเพราปลาซาบะนะคะ ก็มีพริก พริกขี้หนู แล้วก็จะมีกระเทียมสับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะนี่ใบ กะเพรานะคะ 呢個叫做กะเพรา葉啊，有蒜蓉啦、辣椒啦、檸檬葉啦、日本魚啊，日本魚，อันนี้ก็จะเป็นปลาซาบะที่คลุกใส่แป้งเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทอดก่อนจ้ะ โอเค เราจะทอดก่อนนะคะ ทอดก่อนแล้วค่อยเอามาผัดจ้ะ ทอดก่อนนะคะ ทอดก่อนถึงเอามาผัดจ้า ทอดเสร็จเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ทอดซะก่อนเดี๋ยวก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเอามาผัด ผัดกะเพราปลาซาบะจ้า กะเพราปลาซาบะ ทอดให้กรอบเลยนะคะ 炸得佢脆啊！ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอเค ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ พลิกอีกด้านหนึ่งจ้า 反轉另外一邊。
โอเค ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นก่อน โอเค พักให้เย็นก่อนนะคะ เรามาตัดจ้ะ ตัดเป็นชิ้นๆ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ รอพักไว้ให้เย็นก่อนจ้ะ ท่านตรงเคยที่เฮาเลย อ่า ฉีดไป ฉีดยาเก่าๆอ่ะ ฉีดยาเก่าๆอยู่ในเช้าแก โอเค ท่านตรงเคยสิ้น พักให้เย็นก่อนนะคะ โอเคจ้ะ เราหั่นปลาเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ อ่า ฉีดยาเก่าๆเคยอ่า โอเค อยู่ในเช้าเลยแต่ก็ มาผัดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันเข้าไป ฟองที่เยาเหรอเฮ้ย น้ำมันประมาณนี้ ใส่พริกกระเทียม ใบมะกรูดเข้าไป ฟองก็ที่ อ่า หลักจิ้วอ่า อ่า เหลงม่วงหยิบตรงมาชิงยงเหรอเฮ้ย ฟองเหรอเฮ้ย เช้าเช้าเลย ผัดเลยนะคะ ผัดให้เหลืองเลยจ้ะ เช้าก็เคยปีนหว่องอ่ะ ผัดให้เหลืองเลยจ้ะ โอเค เหลืองประมาณนี้นะคะ ผัดให้เหลืองกระเทียมสุกพอดีนะคะ พอกระเทียมสุกแล้วทีนี้ก็เอาปลาลงไป ใส่เครื่องไปเลยจ้ะไม่ต้องผัดนะคะ พริกไทยหูจิ้วฟัน โฮเยา น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อน จะกั้นโฮเยา เรากั้นทองเราเฮยใส่น้ำตาลเข้าไป โอเค ตามด้วยซีอิ๊วเสียวละ ผัดเลยจ้าผัดเลยจ้า ไม่ต้องผัดนานนะคะ ใส่โหระใส่กะเพราเข้าไปฟองที่กะเพราหยิบเลย ใส่ใบกะเพราเข้าไปผัด ใส่น้ำนิดนึงฟองที่สวยเลย โอเค เสร็จสับเรียบร้อย ใส่จานได้เลยจ้า โอเคจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาซาบะผัดกะเพรานะคะ ก่อนที่จะเอาปลาไปทอดเนี่ยใส่แป้งชุบแป้งก่อนนะคะ ชุบแป้งแล้วเอาไปทอด มันจะได้กรอบๆนะคะ เวลาเอาไปผัดจะได้หอมอร่อยนะคะ มันจะได้ไม่เละปลาจะได้ไม่เละจ้ะ ก็มาจิ้นที่ฉีนแล้วที่ยุยแล้วยูเอ่อ อ่าฟองที่ฝันจาฝันที่สิวะ 粟米粉都得咩都得嘅，炸粉又得嘅啊，攞去煎，佢就唔會散嘅，就會好靚嘅啊。โอเคจ้าทีนี้เอาไปผัดก็รสชาติอร่อยนะคะ กรอบนะคะ โอเค จอยกินนะตายกะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。